เอาไปต่อกันที่เรื่องนี้ดีกว่าค่ะ ไปที่อดีตพระยันตระนะคะ ที่ว่ามีภาพออกมานะคะ จะเป็นฆราวาสหรือว่าจะเป็นพระสงฆ์ก็ดีที่มากราบไหว้ดูแล้วไม่เหมาะสม เอามีความคืบหน้าออกมานะคะ เกี่ยวกับกรณีนี้แหละค่ะ ที่อดีตพระยันตระนะคะ เดินทางกลับมาเมืองไทยในรอบหลายปีเอ่อยังคงแต่งกายคล้ายพระสงฆ์ถึงแม้ว่าจะพ้นจากเพศบรรพชิตไปนานแล้วก็ตามนะคะ และลูกศิษย์ลูกหาพระสงฆ์แม่ชีก็ยังมากราบไหว้กันมีอีกภาพหนึ่งที่เกิดขึ้นค่ะ ประมาณ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมา อดีตพระยันตระเดินทางไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ปรากฏว่า ชาวบ้านจำนวนมากเลย แห่ไปรอต้อนรับนะคะ
อื้อฮือ
ที่วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร แล้วก็เอาเนี่ยค่ะ กระดาษหรือว่าผ้าสีขาวเนี่ย
อ๋อให้เหยียบใช่ไหม
มารองทางเดิน ถอดกระเป๋าเสื้อผ้า ให้อดีตพระยันตระเหยียบ เชื่อว่าเป็นสิริมงคลค่ะ
ใช่ไหม หนังไม่ได้ยงหนังแบบไม่ได้ต้องน้องยองยองนะ เพราะว่าเราตามมาจ้ามาตลอด เหยียบเสื้อหน่อยเหยียบเสื้อหน่อยเหยียบไม่แกเหยียบเออไม่รู้จ้าเลยช่วยจ้าเลยเออ ไม่รู้ได้ครบสามตัวได้แล้วมั้ง เออไม่ได้ครบสามตัวได้แล้ว แป๊บนึงค่ะแป๊บนึงค่ะ
แน่นอนก็เกิดคำถามอีกนะคะว่าเอ๊ะแล้วเหมาะสมหรือเปล่านะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสงฆ์เอ่ยแม่ชีก็ดีนะคะอดีตพระยันตระค่ะออกมาเปิดใจกับผู้สื่อข่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วทุกครั้งที่พูดเนี่ยก็ยังใช้คำแทนตัวเองว่าอาตมาอยู่ทุกครั้งโดยอดีตพระยันตระปฏิเสธที่จะไม่ขอพูดถึงเรื่องคดีเก่าๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ยืนยันบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยตัวเองก็ยังปฏิบัติตนเช่นเดียวกับพระที่ถือศีลทุกอย่างต่างก็แค่เพียงภายนอกนะคะก็คือว่าจีวรอาจจะเป็นสีเขียวผมเอยหนวดเอยอาจจะยาวส่วนสาเหตุที่กลับเมืองไทยเพราะคิดถึงแผ่นดินเกิด
อืม
อาตมาเจริญสมณธรรมมาหลายปีแต่อาตมาไม่เคยกล่าวคำลาจากสมณเพศ ไม่เคยกล่าว อาตมามั่นคงในพรหมจรรย์ เพราะอาตมาอยู่ป่าอยู่อเมริกาก็อยู่ป่าเรดวูด อยู่องค์เดียวรูปเดียว อยู่มาได้ตั้งแต่ปีสองพันสอง ทีนี้สองพัน ยี่สิบเอ็ดแล้ว ก็ประมาณสิบเก้าปีแล้ว
ผู้สื่อข่าวของเรานะคะคุณภูมินทร์สารสมบูรณ์ค่ะได้พูดคุยกับลูกศิษย์คนหนึ่งนะคะของอดีตพระยันตระเธอบอกว่ามีความเคารพนับถืออดีตพระยันตระมานานกว่า ยี่สิบ ปีนะคะเอ่อถึงแม้ว่าจะมีประวัตินะมีคดีล่วงละเมิดทางเพศเสพเมถุนก็ตามนะคะแต่ว่าก็ไม่ทำให้ศรัทธาเนี่ยน้อยลงแล้วที่ผ่านมาเธอบอกว่าอดีตพระยันตระไม่เคยกล่าววาจาลาสิกขาแม้แต่ครั้งเดียวดังนั้นภายในจิตใจยังเป็นพระสงฆ์อยู่ถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยจะไว้ผมยาวไว้หนวดยาวรุงรังไม่ได้ใส่จีวรก็ตามแต่ว่าหลักคำสอนของท่านก็ยังสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อันนี้คือความเห็นของเธอค่ะ
ก็ได้สัมผัสกับท่านคำสอนท่านดีมาก ซึ่งเป็นชีวิตประจำวันที่เราใช้ได้ อย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็ติดตามท่านมาตลอดจนถึงปัจจุบันใครพูดยังไงใครยังไงถ้าทำตามคำสอนท่าน คุณจะไม่ตกต่ำแน่นอนเพราะท่านเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามาสอนทั้งนั้น ใจข้างในท่านเป็นพระและท่านเคยยังไม่เคยเปล่งวาจาออกมา
ทางด้านของพระธรรมกิติเมธีนะคะ กรรมการมหาเถรสมาคมและประธานศูนย์พิทักษ์พระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาแห่งประเทศไทยค่ะ ก็ออกมาบอกกันนะคะ บอกว่าที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ คือถ้าเป็นฆราวาสเนี่ยแล้วก็ไปเคารพนับถืออดีตพระยันตระ อันนี้ก็คงไม่มีใครติดใจ
อ่าใช่ใช่
แต่เพราะเป็นพระสงฆ์นะคะ ดูแล้วอาจจะไม่เหมาะสม การกระทำของพระสงฆ์นะคะ ถือว่าเป็นความผิดเล็กน้อย ไม่เหมาะสม เป็นอาบัติเบา โทษดังกล่าวเนี่ยไม่ได้ร้ายแรงค่ะ ก็คือต้องให้พระสังฆาธิการชั้นผู้ใหญ่เนี่ย
ตักเตือนอย่างนี้
ไปตักเตือนไม่อยากให้ทำความผิดแบบนี้อีกนะคะ
อืม
โดยบอกว่าถ้าเป็นปัญหาเล็กๆแบบนี้เนี่ยพระสังฆาธิการเช่นเจ้าอาวาสเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะจังหวัดก็ไปแก้ไขไปดูแล มหาเถรสมาคมเนี่ยจะเข้าไปดูแลแก้ไขต่อเมื่อเป็นปัญหาใหญ่ๆที่กระทบกระเทือนกับพระพุทธศาสนามากๆ มหาเถรสมาคมถึงจะลงไปดูเอง อันนี้บอกว่าเป็นเรื่องเรื่องไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ค่ะ
เล็กๆโอ้เรื่องที่แบบพระสงฆ์ไปกราบไหว้กันเต็มไปหมดยังยังถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆอย่างนี้อยู่นะ
ค่ะ
อ่ะก็แล้วแต่แต่ละท่านละกันนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ